มาปรับราคาสุดอาจจะจองบานให้ ติงอยู่ดะ มร ซื้อไปได้สันเลย
น้อย
มันเป็นลิกรอง
เมื่อลงทรายไปเลิงหมดเกินละ
นะ
แต่แถวนี้ก็เริ่มต่อกระมวลกันแล้วยังครับ
โอ้ตอนลัง ระวุ่นระเวียเลยตอนนี้น่ะ
โอ้
ขอน้อยต่อกระมวลครับ
เออ นัวสระ
ดี โอ้เมียนตังตี
อีสระยังไงเกินเจ๋งมึง
เป็นเบอร์กงมันสระ
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ
จงมานกับพลเยอะไหม เอาพระเคยส่งครับ
เบอร์กกมือเลยจ้ะ
จำ
มันดิ้งทะลิงลิง
จำมามาเมินก็ไม่เคยบานบ้ามาเมินติ้งตรองไหน
ลิงเต้เวียงลิงตัวไหนโอลิงเจีย
จาก Zt อ่าดิจิตอลนู่นเนาะ จาก Zt สิบห้าแรงกลายมาเป็น Rt แล้ว
Rt สิบสี่เลย
ห้าแรง
โอ้
Rt สิบห้าแรงแล้วตอนนี้ ครับของเก่าเอาออกหมดเลยครับ มัน มัน
ถังน้ำมันราง
มันไม่ค่อยทนอ่ะมันมันหลวมอะไรมันก็หลุดหมดเนี่ยนี่ครับไฟ
เราไปชนไง
อ๋อเหรอ
เราไปชนหักนะเนี่ย
นี่ครับตาไฟ
หน้ารถเนี่ย
นี่ครับถังน้ำมัน ถังน้ำมันก็เปลี่ยนด้วยนะ
หน้า
โอ้ยนี่
โอ้ยแต่เก้นโง่หน้าฟ้า
ซื้อถังใหม่ครับพันห้า
พันหก
พันหกแล้ว
ครับเลย
เดี๋ยวจะซื้ออ่า
เอาวันนี้เดี๋ยวมาเก็บ
อ่าเฟอร์นิเจอร์ข้างๆหมดเลยครับเดี๋ยว
พี่ดาว
เดี๋ยวเค้นอ้อยเสร็จก่อนเพราะว่า ถ้าใส่ไปมันจะเก่าเค้นอ้อยเสร็จใส่ปุ๊บมันจะใหม่ทันมันยังมันจะยังใหม่อยู่ ทีนี้ก็
เจ็ดร้อย
เปลี่ยน เปลี่ยนโปลกครับ น้ำมันเข้า ห้องน้ำมันเครื่องได้ครับ เฮ้ยแม่นี่มันเจ๋จังเนาะเฮ้ยกระโปรงเอง
ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกมันร้อน
เนาะ คือมันเนี่ยครับโอลิงมันตายหมดแล้วเนี่ย น้ำมันเข้าห้องเครื่องได้ น้ำมันเครื่องใช้ประมาณสามลิตรถ่ายออกมาได้เกือบห้าลิตรครับโอ้โห
เติมตามเติมน้ำวันละ
น้ำหายครับ
วันละสามลิตร ขาไปก็สามขากลับก็สามลิตร
แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนปลอก เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนแหวน แหวนนี่ครับไม่มีเครื่องมือใส่ครับหักไปเลยครับ <laughs> ก็ถอดเอาอันเก่าไปใส่ครับไม่เป็นไร แหมจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หักครับหัก
ไม่ก็อยู่บ้านไปไหนนะครับเนี่ย
เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องครับเดี๋ยวเหลือประกอบอีกนิดนึง
ยาวไม่เก็บเงินสิ้นเดือน
มันตังมาหน่อยเองมาสตาร์ท
หืม น่ะ
กินต่อเริ่ม
เดี๋ยวผมมาหาพร้อมพี่คนนั้นเลยครับ ไปไปกุมภา
ไปไปหาเลยตีนตีนตีนเขาเพื่อเมียเขาอยากได้
เนี่ยแกไม่อยู่นี่
เนี่ยเก็บไปทำงาน
โอ้ทำงาน
ถึงการเทศบาล อาจารย์ฟลุ
เดี๋ยววันไหนผ่านมาไปปลายเดือนนู้น
ฝาสูบก็ทำครั้งหนึ่งแล้วครับ
แกให้มันมาหาปลายเดือนกันวะ
ครั้งนี้ไม่ได้ทำ
อืมครั้งนี้ไม่ได้ทำครั้งนี้เปลี่ยนแค่เลย เป็นแค่แหวนกับลูกสูบแล้วก็ปลอกแค่นั้นแหละ แล้วก็ ถังน้ำมันครับ
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับ
ครับผมโชคดีครับ
ครับ อยู่แต่จองเดี๋ยวไปหาอยู่
เงินเดิมตะลงรั่วบัด อ๋อ
มาเดิมตะลุงพอแต่ติ๊ก
เออ อ่าตัวนี้เป็น ปลอกของสิบสี่นะครับ อ่าเขาเรียกอะไร ตอนใส่ อันนี้เข้าไปอ่ะเนี่ยครับมันใส่ไม่ได้ใส่ลูกสูบไม่ได้มันใหญ่กว่า
ใส่ลูกสูบ
สิบห้านี่ใหญ่กว่าสิบสี่นิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นประมาณมิล
น่าจะร้อยมิลหรือเปล่า
ร้อยมิล ร้อยมิล
สี่เก้าเก้าสิบกว่ามิล เก้าสิบแปด
เครื่องคันนี้นี่ ห้าปีหรือหกปี
ห้า
ห้าปีนะ
เดือนปิงเหรอออก
อืม
เดือนเมษา
เออ ห้าปีครับ เครื่องนี้ใช้งานหนักมากครับ
อ่ะ
หน้าหน้าอะไรเติมน้ำมันเครื่อง
จะลงน้ำมันเครื่อง
หม้อน้ำก็นี่ครับรั่ว
นี่จะตรงนี้ซะ
หึ
นี่เอาละจะตรงนี้
เตี้ย
เปลี่ยนเลย
สมัครอีนี่เละนี่เถอะ
พอพอพอตีติดมันตรงยศตัวตรงนี้เขาไม่ต้องจะมันเลย
อืมต้องรู้ค่ะ
จะน้องพ่อจ้ะ
โอ้ มันใส่สองจุดแปดเอง
แดง
ดีแต่ท้ายมุมมันก็ลงประมาณ
ปรามลิ้น
ขายเมื่อกี้มันน้ำเข้าเลยลงน้ำ
นี่ครับ คันนี้แหละคันขาวคันนี้แหละ นี่ก็หลวมครับหลวมนิดนึงต้องเอายางมัดไว้ กองกี้ตึบจะเลยหลังคา <laughs> หน้าตู้หลังตะปี ไม่ตรองเลย
น่าจะไล่ตัวสีบาย
เออเออมิดเลย
ฟ้าไล่สีบาย ทำเองมันคืออย่างนั้นไม่ใช่ดาเวรโคปอง
อืม <laughs> ช่างกันเองครับ ใส่ไม่รู้ใส่แหวนใส่ลูกสูบอะไรถูกไหม เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะสตาร์ทติดไหม
อ๋อ มันจะจะรูด ตัวหอเลย ครับ
อ๋อ
จับ
รู้
อันนี้จับมาอย่างนี้ จวนลงวินมัน
อืม
ต้องเลือกคอนมาเนี่ย
เอ็ดเล็กหมด
เดี๋ยวตัวได้ไหม อืมตัวมาริงเลยบ้านอื่น
ใจเย็นครับรอสักครู่ ลุ้นกันว่าครั้งเดียวจะสตาร์ทติดไหม
ต้องแดงใครจะเป็นรอดสัก
ครั้งเดียวไม่น่าติด <laughs> เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ใส่ลูกไหม
เอง
แหวนไหมบล็อกไหม น่าจะแรงกว่าเดิมอยู่
ตัด
อ๋ออุอะได้ตัดทำไมพังเลย
แช่ดูครับเดี๋ยวใจ
ได้ตัดทำไมเลย ได้สตาร์ททำไมเลย
สีของเก่า
ไม่
ยะ อูแรงอัดดีเดีย
เลยอ่ะดีลุ่ม
ต้องเร่งทุกต้นแดงคลายไป
อ๋อรุ่น
ไม่ไม่ไม่ต้องรูดที่นี่
รูดตี
จับโน้ตด้วยนะ
โน้เป็นตัวไหน
ตู้จับเนี่ยเหรอแช่รู้ตู้จับ
โอ้ โอ้ โอ้แรง
ลวด
โอ้สุดจัดเลยครั้งเดียวติดเลย โอ้เลื่อย
เค้กกี่เลย
เออ ไปได้ไม่เกิดตะเคเกมดิ
ไม่หรอก
เอาเร่ง
ลื่น นี่ พวกอ๋อนี่ลุง เจมิลุง
โอ้กันมือทำเตี้ย
มันเป็นมด
โอ้อ่าไปไม่
โอ้โอเคครับ
น็อตลุด
แค่รู้ว่าติดแล้ว
นี่ตีน็อตมาเหรอแต่มันละด่าฉัน
โอ้
ลึกตัวกันนานครับ
จะไหนอยู่
<laughs>
เดี๋ยวลึกด่าแทนกระดึง เดี๋ยวหน่อยครับ นี่น็อตมันซื้อมาแล้ว
แท่นหลุด
นี่ระบบแบบตอนไหนเขาจะอยู่บนรถดังแกะแกะแกะ
ผ่านแล้วแค่นี้ โอ้
แต่ยังไม่แรง
ไม้เอี่ยมเลย ไม้เอี่ยมเลยทีนี้ สุดจัด เดี๋ยว
อ่าตีนาด่าบ้าน
ต้องใส่เครื่องต้องใส่รถก่อน
อี
ลึกอย่างนี้เลย
รู้ว่าจะแรงหรือไม่แรง
เอา เดี๋ยวไปลึกใบออกดักรถเอง
เย็ด
มันเจงนุ่ม
ก็มันกี่รู้ <laughs> ฉันว่าขึ้นก่อน
อืม หนุ่มเลือกตัวเองเนาะ สุดจัด
ไปเริ่มคลาดรถเองตัวเองมีปัญหาเองเลิกตัวเองไง
ลอกแมวสองตัวจำลูก
เฮ้ครับเรียบร้อยครับ คลิปนี้บ๊ายบายแค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ